สวัสดีค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะคงอยากที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงและดูอ่อนเยาว์ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะหมอเลยมีความลับเกี่ยวกับการชะลอวัยระดับเซลล์มาฝากกันนะคะ โดยจากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลปี สองพันเก้า นะคะ นั่นก็คือเทโลเมียร์กุญแจสำคัญของการชะลอวัยค่ะ ให้เราลองนึกถึงโครโมโซมนะคะ ที่ไขว้กันเป็นตัว X แบบนี้ เทโลเมียร์ค่ะ นั่นก็คือสารพันธุกรรมที่อยู่ตรงปลายสายของโครโมโซมทั้งสี่ด้านนะคะ ที่คอยห่อหุ้มโครโมโซมไว้ค่ะ เหมือนปลอกพลาสติกของเชือกรองเท้าที่ป้องกันไม่ให้เชือกเนี่ยหลุดลุ่ยออกมานั่นเองค่ะ เมื่อเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ ร่างกายเนี่ยก็จะมีการแบ่งเซลล์ขึ้นตลอดเวลา ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เทโลเมียร์ของเราเนี่ยมีการหดสั้นลงเรื่อยๆ แล้วก็นำไปสู่ความชราแล้วก็โรคภัยต่างๆได้ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะในร่างกายของเราเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าไทโลเมเรส ซึ่งทำหน้าที่รักษาและปกป้องเทโลเมียร์ของเราไม่ให้หดสั้นลง และยังสามารถเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ของเราได้ พอฟังอย่างนี้แล้วหลายๆคนคงจะเริ่ม เอ๊ะ แล้วว่าเราจะสามารถเพิ่มสารเทโลเมเรสของเราเนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือวิถีชีวิตที่ดีของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับประทานอาหารที่ดี การพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หลีกเลี่ยงความเครียด และการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และยังมีงานวิจัยด้วยค่ะว่ามีสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าแอลคาโนซีนค่ะ ซึ่งเป็นไดเปปไทด์ที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสองชนิดนะคะ ได้แก่เบต้าอะลานีนนะคะ และฮิสติดีน ซึ่งหน้าที่หลักของคาโนซีนค่ะ เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยไปตัดออก